พยายามตั้งจิตอยู่กับลมหายใจของเรา หรือตั้งจิตอยู่กับกาย ที่เรียกว่ากายคตาสติ ท่านตรัสว่าลมหายใจก็เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย การที่เรามารู้ลมหายใจ <coughs> ก็ชื่อว่ารู้อยู่กับกายเหมือนกัน การสร้างความระลึกได้ถึงกาย จึงชื่อว่าเป็นการสร้างสติ สร้างสัมปชัญญะความรู้ตัวขึ้นมา ด้วยการไม่เพลินไปกับอารมณ์ สุขทุกข์ อารมณ์อันเป็นอดีตอนาคต เป็นผลดีทั้งในทางโลกทางธรรม ในทางโลก การงานของเราก็จะ สำเร็จผลจะดีไปด้วย เพราะว่าเรามารู้อยู่กับการทำในปัจจุบันของเรา การทำในปัจจุบัน จะเกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุด ผลดีในทางธรรม จะเป็นเหตุให้เห็นการเกิดดับของธรรมชาติทั้งหลายที่เป็นรูปเป็นนาม เป็นเหตุให้เราค่อยๆสามารถปล่อยวางถอนอุปทานความยึดมั่น ออกจากธรรมชาติ ที่เกิดที่ตายออกไปได้ เราจึงมาฝึก ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ เห็นกายเห็นลมก็เห็นจิต ลมหายใจไม่มีความรู้อะไร ผู้ที่รู้ลมเข้าลมออกอยู่ก็คือจิต หรือวิญญาณขันธ์ ผู้รู้แจ้ง รู้สึกได้ต่ออารมณ์ต่างๆ ถ้าระลึกได้ขึ้นมาเมื่อใดก็ให้พยายามระลึกถึงกายของเรา อันนี้ท่านสรรเสริญว่าจะเป็นเหตุให้เราพ้นทุกข์เข้าถึงอมตะ มีความไม่ตายเป็นที่สุด ทำความรู้อยู่กับกายของเราอาศัยกายเป็น ฐานที่ตั้ง ของจิตผู้รู้ของเรา พระองค์ให้ใช้กายเป็นเสาเขื่อนเสาหลักอย่างดี ของจิต ให้จิตมารู้อยู่กับกายคือความเป็นปัจจุบัน กายจะเป็นธาตุดินหรือธาตุลมก็ได้ ถ้าเราเดินอยู่ก็รู้อยู่กับการเคลื่อนไหวของ ธาตุดินคือร่างกาย ถ้าเราไม่ได้ทำอะไร เรารู้อยู่กับลมหายใจ ท่านบอกว่าลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เรารู้ลมก็ชื่อว่า รู้อยู่กับกายเหมือนกัน เป็นกายคตาสติ การรู้ลมหายใจ จะมีสองธรรมชาติทำงานด้วยกันก็คือ จิตผู้รู้ของเรา กับ ลมหายใจ ลมไม่มีความรู้อะไร ใครเป็นคนที่รู้ลมอยู่ ขณะที่เรารู้ลมเข้าลมออกเราก็จะเห็นจิตผู้รู้ เป็นผู้ที่รู้สึกเฉยๆ รู้สึกว่ามีลมเข้าออก ก็ให้เราดูที่ผู้รู้ลม เข้าออก ว่าผู้นี้เคลื่อนไปที่ไหนบ้าง ถ้าผู้นี้เคลื่อนออกจากลม พระผู้มีพระภาคเจ้าก็บอกว่าให้พยายาม อย่าเพลินไปกับ อารมณ์อื่นๆให้กลับมาตั้งไว้ซึ่ง กายคตาสติ ก็คือการละนันทิคือความเพลินนั่นเอง เป็นธรรมชาติที่จิตจะออกไปรับรู้อารมณ์อื่น ออกไปเพลินกับอารมณ์ บางครั้งเราจึงคิดในเรื่องอดีตอนาคต เพลินไป ท่านก็บอกว่าให้ละความเพลินหรือละนันทิ แล้วกลับมาตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ เป็นเหตุให้ได้มาซึ่งสติซึ่งสัมปชัญญะ เป็นการฝึกความระลึกได้ฝึกความรู้ตัว ถ้ารู้ตัวอยู่กับปัจจุบันได้นานๆก็ชื่อว่าจิตเรามี ความตั้งใจมั่น ถ้าบุคคลนั้นเห็น การ เกิดดับการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ของจิต หรืออารมณ์ ว่ามันมีการแปรเปลี่ยนมีการเกิดการดับ ก็เรียกว่าผู้นั้นมีปัญญาเห็นสัจธรรมของธรรมชาติ ว่าธรรมชาติทั้งหลายนั้น มีสมุทัยคือเหตุเกิดมีนิโรธคือความดับ การมาตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ จึงเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนา เคียงคู่กันไป พระองค์จึงตรัสว่า ธรรมะคือสมถะและวิปัสสนาจะเป็นธรรมที่เคียงคู่กันไปเข้าคู่กันได้อย่างแน่นแฟ้น และเป็นเหตุให้หน้าที่ในปัจจุบันของเรานะก็จะไม่บกพร่อง หรือมีความบกพร่องน้อยที่สุด ท่านจึงให้เราหมั่นเจริญอานาปานสติ หรือเรียกอีกอย่างว่าตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของพระพุทธเจ้า เครื่องอยู่ของพระตถาคต ท่านบอกว่าจะมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ มีอมตะคือความไม่ตายเป็นที่สุด พยายามทำความรู้อยู่กับลมหายใจของเรา ด้วยการละความเพลินในความคิด ในอดีตอนาคต พยายามตั้งจิตอยู่กับปัจจุบัน อันนี้เป็นเหตุให้ เราได้มาซึ่งสติ สัมปชัญญะ และสมาธิและปัญญา ถ้าเราจะทำความเพียร เพื่อความพ้นทุกข์ ท่านก็ให้มาตั้งจิตอยู่กับปัจจุบัน อาศัยกายเป็นเครื่องระลึก อาศัยกายเป็นอุปกรณ์ ให้จิตมาตั้งอาศัย ถ้ามีเวลาระลึกได้ก็ให้หมั่น ระลึกถึงความเป็นปัจจุบัน โดยอาศัยกาย เป็นฐานที่ตั้งของความรู้ตัวของเราอยู่เสมอๆ การมีสติอยู่กับกาย ชื่อว่าเป็นกายคตาสติ เป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของพระตถาคต เป็นสิ่งที่พระองค์บอกถ้ากระทำให้มากเจริญให้มาก ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ มีอมตะคือความไม่ตายเป็นที่สุด ถ้าเรามีเวลาก็ให้พยายามหมั่น ระลึกถึงลมหายใจอยู่เสมอ ทำความรู้อยู่กับกายของเรา อาศัยกายเป็นที่ตั้งของจิต ให้จิตผู้รู้มาตั้งมั่นอยู่กับกาย ดูจิตดูการทำงานของจิต เราให้มันตั้งมั่นอยู่กับกายแล้ว มันอยู่ได้ไหม ถ้าให้มันอยู่ได้นานๆก็เรียกว่าจิตเรา มีสมาธิ สร้างสมาธิความตั้งใจมั่นให้เกิดขึ้นได้ การสร้างความตั้งใจมั่นในกายให้เกิดขึ้นได้ก็เพื่อจะให้เห็น ลักษณะของจิต การทำงานของจิต เมื่อจิตมีลักษณะอย่างไรทำงานอย่างไร เราก็จะเห็นจิต มีการเคลื่อนไหวไปมา ไม่เที่ยง เราก็เริ่มเรียนรู้ ลักษณะอาการของจิตไปเรื่อยๆ เป็นธรรมชาติที่จิตจะ วิ่งออกไปแสวงหาอารมณ์ เราก็จะเห็นการแปรเปลี่ยนของตัวจิต การเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือการเกิดการดับของจิต เห็นการเกิดการดับของอารมณ์ เห็นการเกิดการดับของรูป การเอาจิตมาไว้อยู่กับกาย จึงมีประโยชน์อย่างมาก จิตการงานในปัจจุบันของเราก็จะดีไปด้วย ได้ความสงบด้วย ได้ปัญญาด้วย เห็นลักษณะอาการของจิต ชื่อว่าผู้นั้น ทำความเพียรที่ถูกต้อง ทำความเพียรลงที่จิต ให้รู้จักจิต รู้จักอาการของมัน รู้จักธรรมชาติของมัน การมีสติหมั่นระลึกได้ถึงกาย ให้จิตผู้รู้ตั้งอยู่กับกาย ก็เป็นสัมมาสติ เป็นสติที่ถูกต้อง ได้ความเพียร ได้สติ ได้สมาธิ อันเป็นสัมมาปฏิบัติ เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง ได้สัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องติดตามมา การสร้างสมาธิ ขอให้เข้าใจว่าสร้างเพื่อให้ เกิดปัญญาขึ้นมา อย่าไปเอาเป้าหมายจากสมาธิ แต่ให้สมาธิเป็นเครื่องช่วยให้เกิดปัญญา มีสมาธิ แล้วทำอย่างไรต่อไปก็คือให้เห็นการเกิดการดับการเปลี่ยนแปลง ของธรรมชาติทั้งหลายนั่นเอง ธรรมชาติอันเป็นรูป ธรรมชาติอันเป็นนามธรรม ธรรมชาติที่เป็นจิตเป็นอารมณ์ ต่างๆให้เรารู้จักให้เราเข้าใจ อันนี้เป็นความเห็นที่ถูกต้อง สมาธิจะสงบขนาดไหนก็ได้ ขั้นต่ำที่สุดก็คือว่าจิต ปราศจากอกุศล จิตไม่คิดไปในทางกาม ไม่คิดไปในทางพยาบาทไม่คิดไปในทางเบียดเบียน ไม่คิดไปในทางยินดียินร้ายนั่นเอง ลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย การเอาจิตผู้รู้มารู้อยู่กับลม ว่ามีลมเข้าลมออกแล้ว ขณะนี้โดยไม่บังคับ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรลมปล่อยเป็นธรรมชาติ นั่นก็ชื่อว่าจิตเราตั้งอยู่กับกาย เป็นอารมณ์ที่พระองค์สรรเสริญ ว่าเมื่อบุคคลกระทำให้มาก เจริญให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ จะอยู่สถานที่ใดที่ทำงานที่บ้าน ที่วัด หรือที่ไหนก็ตามถ้ามี ความระลึกได้ขึ้นมาก็ให้มันระลึกได้ ถึงลมหายใจของเรา อยู่เสมอเสมอ พยายามให้เห็นความไม่เที่ยง อยู่เสมอเสมอ เห็นการเกิดการดับ การภาวนาก็ทำเท่านี้ จะเป็นเหตุแห่งความเจริญในธรรมวินัย ทำความรู้อยู่กับความเป็นปัจจุบัน อาศัยกาย ของเราเป็น สถานที่ตั้งของสติคือความระลึกได้ที่ท่านเรียกว่ากายคตาสติ มีสติระลึกรู้อยู่กับกายให้ผู้รู้เนี่ยจิตของเรา มาตั้งมั่นอยู่ที่กายหรือความเป็นปัจจุบัน พยายามละความเพลินในอดีตในอนาคตความคิดที่ปรุงไป จะเป็นอดีตก็ตามอนาคตก็ตาม หรือถ้าจิตไปรับรู้อารมณ์อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม ก็ให้พยายาม ละนันทินันทิแปลว่าความเพลิน ละนันทิออกไปซะ กลับมาตั้งจิต ผู้รู้อยู่กับกายของเรา รักษาความเป็นปัจจุบันเอาไว้ อันนี้เรียกว่าเป็นการฝึกสติของเราฝึกความระลึกได้ ถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันได้นานๆท่านก็เรียกว่าจิตของเรามีสมาธิ มีความตั้งใจมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียว สมาธิคือการสร้างความตั้งใจมั่นให้อยู่ในอารมณ์อันเดียวจะเป็นอารมณ์ อะไรก็ได้ อารมณ์ที่ พระองค์แนะนำก็คือ กายของเรา เป็นอุปกรณ์ที่มีอยู่กับตัวไม่ต้องไปพึ่งพา วัตถุอุปกรณ์อะไร อาศัยกายเราเป็นเครื่องระลึกของจิตผู้รู้ เมื่อจิตตั้งมั่น ได้นานๆแล้วนะถ้าบุคคลใด เห็นการเปลี่ยนแปลงของจิต ของอารมณ์ ในภายใน ก็เรียกว่าผู้นั้น มีวิปัสสนาญาณ ก็คือมีปัญญาเห็นความจริงของธรรมชาติ ว่าธรรมชาติทั้งหลายนั้นมีการ เกิดขึ้นมีการดับไป ธรรมชาติทั้งหลายมีการแปรเปลี่ยน มีความเป็นอนิจจัง มีทุกขังคือความแตกสลายดับไป ไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามก็ตาม ก็จะมีลักษณะอย่างเดียวกันก็คือมีการแปรเปลี่ยน มีการเสื่อมไปจางคลายไปดับไปในที่สุด อันนี้คือสิ่งที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าต้องการให้เราเนี่ยเข้าไปรู้เข้าไปเห็นความจริงของธรรมชาติอันนี้ สิ่งที่เราควรเข้าไปสังเกตก็คือกายคือใจของเรานั่นเอง กาย จิตอารมณ์ของเรา ให้เห็นความไม่เที่ยงความจางคลายความดับไม่เหลือของมัน ไม่มีอะไรเป็นตัวตนจริงทุกสิ่งล้วนเป็นตัวตนชั่วคราว ขณะที่เราทำสมาธิอยู่กายวาจาก็ไม่ได้ไปผิดบกพร่องอะไร ศีลจึงมี ครบโดยอัตโนมัติของมัน เพราะศีลเป็นการควบคุมกายวาจาไม่ให้ผิด เมื่อขณะนั้นกายวาจาไม่ผิดก็เรียกว่า ศีลก็มีอยู่สมบูรณ์ในตัวของมัน ขณะที่เราตั้งไว้ซึ่งกายคตาสตินะให้จิตผู้รู้อยู่กับกาย จึงมีครบทั้งศีลสมาธิและปัญญาในตัวเสร็จ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงว่าธรรมคือสมถะและวิปัสสนาจะเป็นธรรมที่เคียงคู่กันไปเข้าคู่กันได้อย่างแน่นแฟ้น แม้ตัวพระองค์เองก็ใช้ อานาปานสติเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ เราลองคิดดูว่าท่านเป็นถึง พระพุทธเจ้านะท่านก็ใช้เครื่องอยู่เพียงลมหายใจเข้าออกของท่านเอง อาศัยลมหายใจของท่านเองเป็นเครื่องอยู่ เป็นการทำให้เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างแก่สาวกทั้งหลาย ท่านจึงให้คำเรียกอานาปานสติอีกอย่างว่าตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของพระตถาคต หรืออริยวิหารเครื่องอยู่ของพระอริยบุคคลทั้งหลาย การรู้ลมหายใจก็ชื่อว่าเป็นการรู้กายเหมือนกัน เพราะท่านตรัสว่าลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ถ้าเราเคลื่อนไหวก็ให้รู้การเคลื่อนไหวอิริยาบถของเรา ก็ยังชื่อว่าเป็นกายคตาสติเหมือนกัน การที่เราทำกิจการงานใดๆ ถ้าเรามีจิต รู้อยู่กับการงานที่ทำนั้นๆ ก็ชื่อว่าเป็นกายคตาสติเหมือนกัน หรือท่านเรียกอย่างว่าจิตอธิษฐานการงาน ท่านบอกกับพระอานนท์ ว่าเป็นฐานที่ตั้งของสติได้อีกอย่างหนึ่ง เราจึงควรใช้มรรควิธีเครื่องมือให้เหมาะกับ สถานภาพของเราเหมาะกับโอกาส ของเราว่าขณะนั้นเราทำอะไรอยู่ การปฏิบัติการภาวนาจะได้เชื่อมติดต่อกันเป็นสายไปทั้งวัน เพราะกิเลสไม่ได้เลือกเวลาเกิด กิเลสไม่ได้เลือกเวลา ยืนเดินนั่งนอนหรือเวลาที่เราจะคอยนั่งสมาธิ แล้วกิเลสจะเกิดเวลานั้นเท่านั้น มันเกิดได้ตลอดเวลา ท่านจึงให้เรามีสติสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา จะยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหนก็ให้พยายาม รักษาไว้ซึ่งกายคตาสติ หรือทรงไว้ซึ่งความเป็นปัจจุบัน ให้จิตอยู่กับปัจจุบันเอาไว้ เอาความรู้สึกของเรามารู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก รู้เพียงว่ามีลมเข้าลมออกในกายของเรา ความเพียรของเราให้เพียรพยายามที่จะไม่ให้ จิตนั้นเพลินไปกับอารมณ์ ถ้าเพลินไปแล้วก็ให้พยายามสร้างสติคือความระลึกได้ จึงกลับมาที่กายของเราคือลมหายใจเหมือนเดิม อันนี้เป็นการฝึกสติคือความระลึกได้ ฝึกสมาธิคือความตั้งใจมั่นให้เกิดขึ้น สร้างความรู้ตัวอยู่ในปัจจุบัน อันนี้จะเป็นเหตุให้งานทางโลกของเราก็ดี ไม่บกพร่องไม่ผิดพลาด เกิดข้อบกพร่องน้อยที่สุด และจะเป็นเหตุให้ได้งานทางธรรม คือสติสัมปชัญญะและสมาธิ และถ้าผู้ใดเห็นการเกิดดับของอารมณ์ของจิตของกาย <coughs> ก็เรียกว่าผู้นั้นมีปัญญา เห็นความจริงเห็นสัจธรรมของธรรมชาติ